สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับทำเองอร่อยจัง วันนี้แอดมีผัดแขนงหมูกรอบมาฝากวิธีทำไม่ยากนะคะ
วิ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ รอน้ำมันร้อนนำกระเทียมสับลงไปผัดให้หอม จากนั้นใส่แขนงลงไป ใช้ไฟแรงผัดเร็วๆนะคะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม
น้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน
น้ำปลา วันนี้แอดใช้น้ำปลาหยดทอง
น้ำปลาแท้สีทองอร่ามไม่เข้มดำ
มีกลิ่นหอม รสกลมกล่อมไม่เค็มโดด พริกจินดาหั่นเฉียง แล้วก็น้ำเปล่าเล็กน้อย ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จากนั้นปิดฝาค่ะ รอจนผักแขนงสุก ใส่หมูกรอบลงไป ผัดเร็วๆให้เข้ากัน ชิมรสตามชอบ ขาดเหลือรสชาติไหนปรุงเพิ่มได้เลย ได้รสที่ชอบแล้วปิดไฟค่ะ ตักผักแขนงหมูกรอบใส่จาน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆ หรือถ้าใครไม่อยากกินกับข้าวสวย กินคู่กับข้าวต้มก็ได้นะคะ อร่อยเหมือนกัน ใครชอบกินลองทำกันดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ